สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา ล็อก iPad ไว้กำหนดเวลาเล่นเกมของเด็กๆ เดี๋ยวดูไปสักพักก่อนนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง ขั้นตอนแรกกดไปที่การตั้งค่า กดเวลาหน้าจอ กดกิจกรรมแอปและ เว็บไซต์ กดเปิดใช้กิจกรรมบนแอป และ เว็บไซต์ กดเวลาไม่ใช้งาน กดกำหนดเวลา กดทุกวันก็ได้หรือจะกำหนด วันก็ได้ กดที่เวลา ตั้งเวลาเล่นเกมหรือล็อก ล็อกตอนกี่โมงก็ได้ เราเลือกตั้งแต่สามทุ่มถึงแปดโมงเช้า แต่อันนี้เราทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดู กดการจำกัดเวลาการใช้แอป เพิ่มการจำเลือกหมวดหมู่ว่าจะตั้งค่าเกมอะไรบ้าง หรือจะตั้งค่าทั้งหมดก็ได้ แล้วก็กดถัดไป ตั้งเวลาว่าจะเลือกกี่ชั่วโมงหรือกี่นาที และกดกำหนดวัน แล้วก็ตั้งว่าจะให้วันไหนกี่นาทีหรือชั่วกี่ชั่วโมง เราจะเลือกวันเสาร์และวันอาทิตย์เป็นหนึ่งชั่วโมงวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์สามสิบนาที สามารถเพิ่มแอปอื่นหรือเกมอื่นก็ได้ เราจะตั้งอีกอันนึงก็ได้เป็นหมวดหมู่อื่น เวลาจะแยกกันกับที่เราตั้งเอาไว้เมื่อกี้ และอันดับสุดท้าย ตั้งค่ารหัสปลดล็อกเวลาสำหรับผู้ปกครอง เอาไว้ใช้ในกรณีเด็กต้องการเพิ่มเวลา วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ บ๊ายบาย
ยังไม่จบครับสำหรับผู้ปกครองเราแนะนำเลย เราเคยให้เด็กเล่นแล้วเด็กไม่ยอมเลิก เราเลยหาวิธี จำกัดการเล่น เราเลยมาเจอวิธีนี้ ข้อดี ข้อที่หนึ่ง เรากำหนดเวลาการเล่นได้ ในที่นี้เรากำหนดให้ทุกๆวัน ห้ามเล่นตั้งแต่สามทุ่มถึงแปดโมงเช้า เด็กจะได้พักผ่อน ส่วนผู้ปกครองท่านไหน จะกำหนดเวลาอื่นต่างจากเราก็ได้ ข้อที่สอง กำหนดเวลาเล่นของเกม ยกตัวอย่าง เล่นในวันเสาร์ได้เล่นหนึ่งชั่วโมง ในตัวอย่างจะเลือกเป็นหมวดหมู่ ในหมวดหมู่ของเกมก็มีสองเกม เด็กจะบริหารเองว่าจะเล่นเกมที่หนึ่งกี่นาที หรือจะเล่นทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงก็ได้ แต่ระบบจะรวมเวลาให้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงตามที่กำหนด กรณีเล่นไม่หมด จะไปเล่นเวลาอื่นก็ได้ที่จะไม่ขัดกับข้อที่หนึ่ง และก่อนหมดเวลา ห้า นาที ระบบจะมีการแจ้งเตือน และสามารถต่อเวลาได้อีก หนึ่ง นาที ข้อที่สาม กรณีหมดเวลาไปแล้ว ผู้ปกครองก็สามารถเพิ่มเวลาได้ โดยใส่รหัสผ่านก่อน รหัสนี้เรากำหนดขึ้นมาใหม่ ไม่เกี่ยวกับรหัสปลดล็อกเครื่อง เป็นรหัส สี่ ตัว หลังจากปลดล็อกรหัสก็จะมีเมนูให้เลือกว่าจะเพิ่มเวลาให้อีกกี่นาที มี สิบห้า นาที หนึ่ง ชั่วโมง หรือทั้งวัน ที่สำคัญหน้าตั้งเวลา อย่าลืมเปิดปิดกั้นในเวลาไม่ใช้งาน และหน้าตั้งค่าแอป อย่าลืมเปิดปิดกั้นเมื่อสิ้นสุดขีดจำกัด หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดแชร์ไปให้ผู้ปกครองคนอื่นๆด้วยนะครับ